สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับบอย55และวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กัน น่าเกาะนี้ไม่ได้เรื่อง เกาะนี้ไม่จำเป็นเพราะว่า เกาะเมื่อกี้เราเสกมาแล้วก็ทิ้งไปนะ โอเค เริ่ม ไป ลงถ้ำกันก่อน เพราะว่าเรามีปัญหากับถ้ำอยู่
내년 사업 계획
ปัญหาหนักเลยด้วย เอากวดไปเพื่อได้ใช้ ไม่ใช่ เอานี่ไป มา นี่5x5เสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้เล่น น่าเล่นมาก 5x5 ไป ลงไปเลย
진희한테 말씀하실게.
ลงไปเลย ลงไปเลย จำไว้นะ ว่ามันจะมีคลิปที่มีสาระ อย่างเช่น คลิปสอนเล่น Minecraft อะไรเงี้ย โอเค ปัญหา มันอยู่ตรงนี้แหละ นั่นไง เอาอีกแล้ว
아버지 스스로 다 쓴 거잖아요. 그것도 은석이를 낚싯밥으로 삼았어요.
เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้น นั่น ได้ทั้งฟิน ได้ทั้งอะไร เต็มไปหมด
은석이하고 도경이 사진 올린 직원 2명 그날 행정에는 본 적 없습니다. 마침 월차를 했고 마침 남편
นั่นไง มีลาวาอยู่ ไม่ ไม่ น้ำ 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 แก น้ำ
명백한 증거를
เก็บน้ำมาก่อน
증거가 없다고 그날 그
มันมีลาวาอยู่แน่ๆเลย
올려졌다는 게 우연이 아니라는 겁니다.
อุ้ยลาวาน้อยจงออกมา เขียนมีมากกว่านี้ เอาลาวามา โอเค เดี๋ยวไปบุกเบิกข้างบน เดี๋ยวไปสร้างของที่มันมีประโยชน์ข้างบนแล้วกัน
진희를 이겨먹을
ไปรีบขึ้นรีบขึ้น ไปทำฟาร์มหิน เอ้ยไม่ใช่ไปทำฟาร์มหิน เออถูกแล้ว โอ้ยจะเล่นอะไรเนี่ย โอ้ย ไปทำฟาร์มหิน แล้วก็ฟาร์ม obsidian เดี๋ยวไม่ต้อง ไม่ no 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 เราจะเอา obsidian ไปทำที่ enchant ให้รู้ซะมั่งว่าเคยเยยแต่ว่าเราไม่มี <laughs> ชีวิตมันเศร้า ไม่มีสิ่งที่ต้องการเลย
루틴하신다는 말만 들었어요. 혹시 지인분이라도
โอ้ยฝนมาตกเลยตอนนี้
이 천연 염색이 피부 보습력
มีบล็อกไหม ป๊อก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 โอเค ขอบคุณสำหรับบล็อก คุยกับใครเนี่ย โอ้ยขอได้ไหม ขอฝนตกปกติเถอะ ชึบ เอา อ๋อ ลืม มันไม่ไหม้หรอกเรียนมา ใช่ โอเคแล้วก็น้ำตรงนี้ ชึบ จึบจึบ เอา ชึบโอเคมาเลย ไหนสิ นั่นไงเป็นอุ้ยอุ้ยโอ้ ใช้วิธีฟาร์มหินปกติไม่ได้ละเกมบั๊ก ใช้วิธีฟาร์มหินโดยการดูดเข้า copper อย่างนั้น มาใส่ปีก
Not me อ่ะ
เฮ้ย
อะไร
บอกให้เงียบ ลุย โอ้ยเดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็นทางเลยอะตรงนี้ปะ โอ้ย อุ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหแล้วนะ เดี๋ยวเถอะแกทำให้ฉันดูโง่ เจ้าลาวา เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะได้เจอพระเจ้าครับบอย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อุ้ยลืมไปเอาชีวิตรอดอยู่ไม่น่าปิดฝนเลยลืม ไม่บินมาละ บินไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็บินเหมือนกัน นี่5x5มี deepslate อ้วก ของทั้งหมดที่ข้าทำให้ โอ้ไม่ บ้านเนี่ยไม่ อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยยังมันยังไม่หยุดมาอีก โอ้โหละ ของไป drop ที่ไหนมั้ง เอ้ยอยาก นี่ไงโอ้โหปูกับปีกด้วย โอ้โหทั้งทาง แล้วก็ไอ้นี่ด้วย อ๋อ ของหายมีของหายอ๋อไม่ ฟินหวัดดีฟิน
지금 바로 택시 타고 멤버십 클럽으로 와.
จะบินขึ้นไปเลย
매니저한테 말해줘.
แกนะแกนะไม่ฉันดูโคตรโง่ ดูสิดูสิ่งที่ลาวามันทำไป
입니까?
เอานี่
이리 오시죠.
มีดอีโต สีเหลือง yellow มีดอีโต
앉아.
ปั๊บ เย่เย่ น้ำม่วง ไม่มีใครตอบเลย
어디에서 아니, 출근도 안 하고 일하더니만.
เอ้ย
정광 수 장인 연락처 알아보느라고 전시했던 개인 몇 군데하고 취재사 개인 연락처 이런 건 컨벤션을
ช่างมัน เราอยากลงมานานละ นั่นไงว่าละ
네 오빠 결혼식
มี6อัน
네.
เอ้ยกวดไปแล้วช่างมัน
대신 조건이 있어.
โอ้โหเกือบต้อง MLG นี่ลงไปแบบ ขอบคุณนะน้ำที่มาส่ง ลาวา หมดแล้วหมดก็ดีแล้ว กวดนะเยอะไปแล้วนะ เราไม่ต้องการนายเราเกลียดนาย
근데 28일로 돼 있는데
윤하정, 날짜 확인 안 했어?
한 것 같은데?
โอ้ยเก็บมาทำอะไรเนี่ย
서지한 씨 어디 갔어요?
เก็บมาตกแต่งบ้านแล้วกัน
보낸 게 아닙니다.
ขุดยากเย็นเหลือเกิน กว่าจะแตก
핸드 프린팅 디자인 공모 디자인 어떻게 하기로 했 어요?
ใช้ความพยายามสุดๆ8 นาทีแล้ว
그럼 고객 패션쇼 최종 심사는 언제 끝납니까?
โอ้ยรอ
정하지 않았으면 석 달 열흘 뒤에 정해도 된다는 얘기군요. 콜롬비 향기 코리아 호주 프리미엄 향수 브랜드 섭외한다고 했는데 어디까지 진행됐습니까?
เออ โอ้หิน
과장님, 고객 패션쇼 안내 언제 나옵니까? 아직 서지한 씨한테 보고 안 했습니다. 윤하정 씨, 행사 장소 경비 후보는 어디 어디입니까?
ไม่ไหวละ
서지한 씨가 알아서
어디 어디로 알아보러 갔습니까?
저는 모르겠습니다.
서지한 씨하고 공동으로 맡았다고 들었는데.
며칠 안 돼서 숙지할 시간이 없어요.
โอ้ย
외근 어디 나갔습니까?
เล่น3คูณ3ก็ดีอยู่แล้ว โอ้ในที่สุดในที่สุดในที่สุด
여보세요?
เก็บ lapis ไว้ทำอะไร ไม่รู้ เก็บไว้สร้างบ้าน ลงไป โอเค ไปไปโอ้ emerald โอ้มีทองด้วย โอ้ emerald ทอง
앉아.
redstone โอ้ diamond diamond โอ้อ่ะถึงชั้นอิสเลตแล้ว เอ้า diamond มีอันเดียวเองเหรอ
어디에서 오는 거야?
อะไรเนี่ย
아니, 출근도 안 하고 여기서 뭐 하시는 거야?
นี่เห็นไหมครั้งนี้ไม่มีแมลงสามง่ามสีเงินละ
정관수장 갤러리 몇 군데하고 수제자
ชื่อแปลก
연락처 있고요.
เออไม่ใช่แมลงดิ
운영된 컨벤션.
ครั้งนี้ไม่มีเจ้า silver fish
네 오빠 결혼식만 말고 하겠다고 그랬지.
เจ้าปลาเงินปลาทอง ไม่ใช่แหละ
대신 조건이 있어.
조건.
ข้างล่างมีอะไรไหม
배성우 140페이지
โอ้ย yes yes
피날레까지 네가 맡을 생각이야.
อ้าวยังไม่เจออีก เจอได้แล้วอู้เจ็บ
아니에요.
อุ้ยขอบคุณ
수제면 할 수 있어요.
นี่นะ
저
ขอบคุณสำหรับเพชร
없어요.
24일까지
โอ้ได้เพชรมาตั้ง5 ก้อน
11월 4일까지
รวมกับที่ขุดไปด้วย
월요일은
เป็น55ก้อนไม่ใช่ละ
시작되면 공연은 더 이상 피할 수가 없어요.
โอเค
그럼 오늘 말하던가.
ผ่านตรงนี้สักหน่อย ขอเพชรสักหน่อย
조건이라고 했다 난.
มา มาขุดเพชรมา
네 조건 내가 거저들어줄 거라고 생각했어?
그럴 거라고 기대했어요.
돈 뻔하구나.
오늘 당장 부모님들한테 말씀드려야 될 수도 있을 것 같아서
โอเค โอ เคโอ๊ย
제가 없어도 대기업 행사에 지장 없게 하려고.
꽤 빡세게 돌아다녔구나 아침부터. 그렇지. 결정된 게 뭐가 있어. 네가 지원서는 꿈을 몰아주는 가방이었어. 그래서 지금 나한테 질문하게 됐어.
사장님한테
회사 일을 안중에도 없는 거냐? 아니, 성과 내고 싶지 않아?
회사 걱정도요. 성과 내고 싶었어요. 잘해내고 싶었어요.
그럼 해. 부모님 그건 내가 해줄 테니까.
จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกกำลังคิดเรื่องในหัวอยู่
해외 돌릴 회사로 홍보용에
โอ้ยเล่นเกมปกติมันก็
네 꿈을 키우려는 회장의 뜻이었지.
ไม่ใช่เครียด เกมปกติมันก็ยากอยู่แล้ว
네 부모한테 속아서 네가 잃어버린 생각을
ครั้งนี้กะว่าจะไปถึง bedrock เลย
탔으니까
อยากเล่น5คูณ5มากแล้ว
40주년 행사 안 가라고 준비해줬잖아.
ขุดไป
중요한 말은
ทน โอ้ย ดิ่งวัดสุภาดีกว่า ถ้าจะยาว
알겠어요.
당장 오늘 공개 안
ลง อยาก MLG ด้วยเราอะแต่ทำไม่เป็น อู้หูวิดีเคเตอร์แกกลับมาล้างแค่ค่ะ นั่นไงนั่นไง3 คูณ 3 4 คูณ 4 5 คูณ 5เอ๊ะมันใส่ลัดเคฟ
지금
5 คูณ 5มีลัดเคฟด้วยโอ้ไม่น่าสปอยเลย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงความอยู่รอด กูได้ pickaxe แตกไปเลย เดี๋ยวเถอะ แกน่ะที่อยู่ข้างล่างน่ะ จะโดนลาวามหาปลัย โอ้ ลองนะพ่อ อีกนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึง มีมันรอดด้วย
그럼 이 정도 각오는 해야지. 이벤트 끝나고 나면 내가 말씀드릴게. 네가
โอ
피나한테 털어놨어.
เคขึ้นขึ้นขึ้นลง ไม่ยอมหรอก เราต้องสู้ สู้เก็บไอ้บอลหน่อย สู้
잘 진행하는 건 그냥 우리 집안 위험
ลงแล้วพี่จะแทงคุณขนาดนี้แหละ H นี่ ได้เพชรมากี่ก้อนแล้วดูสิ7ก้อน ชึบโอ้ยพี่แอคใกล้แตกแล้ว
지금요?
ขุดไปอย่าบน ไปขุด ไปขุด ขุดไปถึง คนเราต้องทำสำเร็จ พรุ่งนี้จะได้เล่น5 คูณ 5และลงคลิป ความสนุกนุกนุกมันอยู่ที่ไหนไหนไหน ใกล้แล้วใกล้แล้วมันใกล้ถึงความสำเร็จแล้ว อีกแล้วเพชร อุ้ย แต่เรายังไม่ถึงเราต้องทำให้เจอ อุ้ยโชคดีเจอแยะ เราต้องลงแบบ1บล็อกนี่1บล็อก แล้วเราก็จะ เอาดิ เอาดิ แล้วเราก็ลงมาได้ตายไปซะลุงคนแก่ อุ้ยไอ้นี่โดนเทน คนขายมันต้องโดนคนขายมันกาก ลุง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 อย่า อ้าวเดินมาทางนี้
너무도
เดี๋ยว
그래서 우리
สู้รอบเย็น ได้เกิดขึ้นแล้ว
거기 셀레브리티 끊어줬어.
มาดิ วิดีเคเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยมันฉลาดมันฉลาด มันตีทีเดียวตายมันตีสองทีตาย
전보다 오빠 말대로 운동을 하는 게
มาดิมาดิตี ฆ่าโชว์
할아버지 건강은 어떠세요?
ฉลาดมากเลย AI ของ Minecraft เนี่ย
이번엔 언제 가시?
이제 그런 거 미리 말씀하시면
มา มันก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะต้องกดเข้าไปใน YouTube
오빠인 줄도 모르고 그런 추모를 당해서
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
많이 속상했지.
아니요.
อ่ะ งั้นเอาเป็นว่าก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ
그래서 나한테 2천만 원 달라고 한 거니?
Minecraft 4x4 แล้วมันก็จบ part แล้วด้วย แล้วมันก็จะจบแล้ว และต่อไปก็จะเป็น 5x5 ครับ
어머니한테 솔직히 말씀드려.
ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย